เปิดบุญเปิดใจไฟธรรมนำสุข
อะธัมโม จะวินาโส
วัดป่าอาจสภาวาสตำบลหินตั้ง อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น โดยพระครูสุจินต์ธรรมวิมล เจ้าคณะตำบลหินตั้งเขตสอง เจ้าอาวาสวัดป่าอาจสภาวาสขอกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์เข้าอยู่ปริวาสกรรม และขอเจริญพรเชิญชวนสาธุชนผู้มีใจใฝ่บุญกุศล ร่วมบวชเนกขัมมะปฏิบัติธรรม นุ่งขาวห่มขาวถือศีลแปดเพื่อดำรงไว้ซึ่งพระธรรมวินัยของพระพุทธศาสนา ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กำหนดการ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ขอปริวาส ยี่สิบสี่ ตุลาคม ขอมานัต สามสิบ ตุลาคม ออกอัพภาน สังฆกรรมดี การเดินทางสะดวก สถานที่สัปปายะ ธรรมะหลากหลาย ร่วมประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ชำระศีล ชำระตน ชำระใจ และขอเชิญชวน สาธุชน ท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร เจ้าภาพข้าวต้ม เจ้าภาพน้ำดื่ม น้ำปานะ เจ้าภาพกันเทศบูชาธรรม เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ ตามกำลังทรัพย์ ตามกำลังศรัทธาของท่าน ในงานร่วมสดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากครูบาอาจารย์ และร่วมทำบุญใส่บาตรกับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวันสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระครูสุจินต์ธรรมวิมล ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก แปด สาม ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ห้า หก สาม หนึ่ง หนึ่ง ชื่อบัญชีพระครูสุจินต์ธรรมวิมลร่วมสั่งสมบุญทานบารมีร่วมงานปริวาสกรรมณวัดป่าอาจสภาวาสในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่